วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำผมก็เลยได้ทำเรื่องที่โคตรใหญ่เลย คิดดูดิพรรคอื่นมันใช้เงินเป็นร้อยๆล้านอ่ะ พรรคกูแม่งเงินจะใช้ไม่มีเลยแต่กูก็มีความสุขนะว่านี่คือฝีมือไง พรรคอื่นไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยแต่พรรคกูไม่มีเลยแต่กูก็สู้เพราะมึงได้อ่ะ วันนี้กูตั้งตัวแทนจังหวัดไป60-70 จังหวัดแล้วอ่ะเอาดิ ไอ้ไงไม่ต้องไม่มีตังค์นะ แล้ววันนี้มีผู้สมัครเนี่ยยังไงส่งได้เกิน300 เขตอยู่แล้ว เอาที่ว่าเขตไหนที่มีตัวแทนจังหวัดส่งครบ เอาเด นี่ไม่มีตังค์พรรคอื่นแม่งเอาไปเขตละ20 30แต่พรรคนี้เอ้ยออกตังค์เองด้วยค่าสมัคร10,000ต้องออกเองนะ <laughs> สะใจเว้ย ฟันธงได้สสไปถึง25ที่นั่งนั่นแน่นะ มีคนดูถูกกูได้ไม่ถึง5แต่มึงก็ยังดีนะที่ยังรักษาน้ำใจว่ากูไม่ถึง25เห็นไหมแค่ไหนนี่มันยังมองว่าไม่ถึง25แต่มีบางคนบอกไม่ถึง5เนี่ย ผมบอกเลยจะวางเท่าไหร่นี่ถ้า5วางเท่าไหร่ หาตั้งใช้พอดีเลยนะครับ เป็นไงโอ้วันนี้นะ ผมแม่งโคตรทำงานง่ายเลยรู้ป่ะ เพราะเราไม่ใช่เป็นผู้นำเราคือมือทำงานแล้วก็ทำงานหน้าที่เราไป ภารกิจผมคือเชียร์พี่รังสีไม่ได้เชียร์ตัวเอง <laughs> เฮ้ยบอกแล้วมาร์คพิทบูลเนี่ย แม่งมีคนเดียวในโลกใบนี้เว้ย แล้ววันนี้คุณดูดิ คลิปผมโอ้โหคลิปพี่รังสีแม่งคนดูเต็มคนแชร์เป็นหมื่น ไอ้โจเห็นไหม อิจฉาดิ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวพี่รังสีมีทีเด็ดอีกเยอะวันนี้ทำไงให้คนรู้จักพรรคเศรษฐกิจแล้วพลเอกรังสีเยอะๆแล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่รังสีเขาจัดเอง วันนี้ผมมีหน้าที่ทำไงคนรู้จักพี่รังสีเยอะๆทำไมไงคนสนใจว่าไอ้พี่รังสีนี่คือใครวะทำไมมาร์คพิทบูลมันเชียร์จัง แค่นั้นเอง ที่เหลือพี่ก็จัดเองได้ มึงไม่ต้องรักกู <laughs> วันนี้ผมสนุกกับงานที่ผมทำไง ผมบอกแล้วถ้าผมทำงานนะผมสนุกมีความสุขผมทำได้อย่างสบายสบายชิวๆแต่ถ้าผมหงุดหงิดเมื่อไหร่ไม่มีความสุขเมื่อไหร่เป๋ ยิ่งๆถ้าผมรู้มีอะไรคาใจแล้วไม่ได้เคลียร์ผมเป๋ผมยอมรับเป๋แกว่ง เพราะอะไรเพราะเราตั้งใจสูงไงแต่มันไม่ได้ดังใจเนี่ยมันก็แกว่ง แต่พอทุกคนรู้เป้าหมายมีเป้าหมายร่วมกันแล้วความสนุกก็บังเกิดอ่ะ นะของเบ้งนะทรมานหน่อยนะ นะพี่รังสีมีหน้าที่ออกสื่อ แต่ผมมีหน้าที่ชวนคนไปดูพี่รังสี <laughs> เป็นไง ดังนั้นมาร์กจะดีจะเลวไม่ต้องสนใจมาร์กหรอกครับเพราะมาร์กไม่ใช่ผู้นำพรรค ผู้นำพรรคเศรษฐกิจชื่อพลเอกรังษีกิติยานทรัพย์ นะไม่ใช่มาร์คพิทบูลเลยมาร์คพิทบูลเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆคอยขับเคลื่อน หวังว่าพี่จะไม่แกว่งอีกนะ ผมว่ารอบนี้ไม่น่าจะแกว่งแล้วไม่มีเวลาแกว่งแล้ว <laughs> เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำให้เราทะเลาะกันน่ะ มันก็ลุล่วงไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือภารกิจอย่างเดียวลงสนามลงพื้นที่ ใช่ไหมไอ้เรื่องที่มันทำให้เราทะเลาะกัน มันได้รับการแก้ไขหมดแล้ว ได้การเคลียร์หมดแล้ว มันไม่มีเรื่องอะไรต้องทะเลาะกันแล้วตอนนี้ทำยังไงละจะลงพื้นที่ยังไงทีนี้ตอนลงพื้นที่เนี่ยมันจะมีแต่ความมันละ มันจะไม่ทะเลาะกันละเพราะทุกคนจะรู้ทุกคนจะกินนอนด้วยกันเหนื่อยเหมือนกันมันจะมีแต่ความรักใคร่สามัคคีแต่ตอนที่กำลังทำงานเนี่ยไอ้นี่ก็ไม่ได้ได้แต่พอวันหนึ่งที่ต้องลงพื้นที่ช่วยกันเนี่ย ร้อนร้อนเหมือนกันเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันกินกินพร้อมกันนอนนอนพร้อมกัน มันไม่มีทางทะเลาะกันเพราะว่ามันโดนเหมือนกันแต่วันนี้ไอ้นี่ทำหน้าที่นี่ไอ้นี่ทำหน้าที่นั่นไอ้นั่นขาดเงินไอ้นี่โทรศัพท์ไม่รับแม่งทะเลาะกันไปหมดดังนั้นไอ้เรื่องราวเหล่านี้วันนี้เคลียร์หมดแล้ว แล้วน้องๆก็เข้าใจด้วย ก็น้องแบบ พี่มาร์คไม่กลัวถูกปลดเลย ถ้าผมอยู่แล้วทำให้พวกคุณทำงานยาก หรือลำบากก็ปลดผมก็ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่โกรธนะกูก็ไม่ต้องเหนื่อยนั่นเองอ้าวผมพูดอย่างนี้ก็ พี่ไม่กลัวถูกปลดก็ในเมื่อผมไม่มีความสำคัญคุณถึงกล้าปลดไงใช่ไหมถ้าเขาปลดผมก็แสดงผมไม่สำคัญแล้วเราจะอยู่ทำไมถ้าเราไม่สำคัญจริงไหม ขอความกรุณาอย่านำเรื่องไปนะที่เป็นทางลบเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องทางลบหรือเรื่องทางบวกอ่ะ มึงอย่ามาโลกสวย เฮ้ย อะไรที่มันพูดแล้วมันเป็นลบกับพรรคมาวะ วันนี้เรากำลังพิสูจน์ว่าที่พวกเรานี่จริงใจนะเว้ย พวกเรานี่เอาเป้าหมายนะครับไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวนะแต่ที่เราทะเลาะกันเนี่ย มันเรื่องส่วนตัวที่ไหนเรามันเป็นเรื่องที่เราทำงานแล้วมันเกิดอุปสรรคมันเกิดความหงุดหงิดมันเกิดความเข้าใจผิด แล้วพอเราคุยกัน แล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าล่ะ แล้วมันจะเป็นลบได้ไงวะ ไอ้นี่คุยแม่งเลง ผมบอกแล้วว่าผมทำงานกับใครเนี่ยผมอยากทุกคนทำงานผมแล้วมีความสุข ถ้าทำแล้วไม่มีความสุขก็อย่าทำ ก็แยกย้ายกันนี่ แต่น้องๆบอกพี่มีความสำคัญกับพรรคมากนะ อ้าว ว่าผมก็ปรับไง บอกพี่บางทีนะพี่ต้องรู้ว่าตอนนี้พี่คือหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์ เราบอกกูนึกกูเข้าใจเป็นคนเดียว บอกทุกคนในพรรคยอมรับว่าพี่คือหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์จริงๆบอกเอ้ากูนึกว่ากูแต่งตั้งขึ้นมาเล่นขำๆน้องๆบอกไม่ขำ ทุกคนเชื่อใจว่าพี่เป็นจริงๆ เอาเหรองั้นพี่ขอโทษกูไม่รู้ มึงไม่บอกนี่หว่า ผมว่าพลเอกรังสีจะทำไม่ได้อย่างที่ตั้งใจก็เพราะคุณละมาร์ค มึงจำคำพูดกูไว้ พี่รังสีบอกให้มาร์คมึงหยุดกูจบ ถ้าพี่รังสีบอกเฮ้ยแล้วนะมึงทำให้กูทำงานยากกูว่ามึงหยุดพักนะครับพี่จบ กูก็ไปกินมาเที่ยวกูได้ แล้วมันจะทำให้กูจะทำให้พี่รังสีทำงานลำบากตรงไหนในเมื่อบอกแล้วแต่พี่เลย เฮ้ย เจ้าพี่เขาบอกมึงไม่สำคัญกับทีมจบแค่นั้นเอง มึงก็จะไปหาคนอย่างกูได้ที่ไหนไอสัตว์คนอื่นต่อรองเรียกร้อง ผมเดินเข้ามาในพรรคเนี่ย คุณเห็นผมเอาญาติพี่น้องผมมาป่ะ คุณเคยเห็นว่าเลขาหรืออะไรไหมมาคนเดียว ผมไม่ได้เอาอันนี้คนของผมอันนี้คนของ ไอ้ยุ้ยก็มาเองไอ้นู่นก็มาเองนี่มาเองทุกคนทำไปเลยเป้าหมายเดียวกันถ้ามึงมีความสุขลุยถ้ามึงรู้สึกเหนื่อยท้อเบื่อ ไปพักอารมณ์ดีเมื่อไหร่ก็มาว่าร่วมกัน ไอ้ดูดิมึงจะไปหาคนแบบนี้ได้ที่ไหนมึงไปดูพรรคอื่นในสัตว์ทะเลาะเบาะแว้งต่อรองเล่นการเมือง กูไม่เล่นการเมืองกูล่อจริงๆ จ้อ ผมเอางานเป็นหลักผมเอาเป้าหมายเป็นหลักผมไม่ได้เอาส่วนตัวเป็นหลัก แล้วนี้ถ้าเกิดพี่รังสีเป็นนายก จบป่ะ คุณรู้ว่าแม่ง ถ้าเกิดวันหนึ่งพี่รังสีเป็นนายกขึ้นมาจริงๆนะ คือดูเนี่ยมันนี่มันคือความโคตรโคตรยิ่งใหญ่เลยของมาร์คพิทบูอ่ะ งบประมาณก็ไม่มีให้ มีมือถืออยู่เครื่องเดียวเนี่ยนะไลฟ์สดแม่งทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวผมบอกเลยพี่ ไม่ต้องห่วงผม มึงมันขวัญอ่อนกันเองจิตอ่อน <laughs> ทำเป็นจิตอ่อนด้วยอ่อน พี่รังสีเหมือนพี่ชาย นะถ้าพี่รังสีเป็นนายก มาร์คเป็นน้องชายนายก มึงจะเอาอะไรอีก <laughs> พี่ถ้าพี่ก็ทำเองได้กูก็ไม่ต้องเหนื่อยไงถ้าพี่ไอ้มาร์คมาช่วยกูเอาพี่ก็อยากต้องการช่วยเหลือผมก็สนุก แต่เขาต้องมอบหมายงานที่ผมสนุกนะถ้างานไม่สนุกผมก็ไม่ทำเหมือนกันนะ แล้วมันจะเป็นไงอ่ะ พวกมึงกำลังกลัวเด้ ไอ้ที่มึงกำลังเนี่ยมึงกลัวใช่ไหมมึงไม่คิดว่าพี่รังสีจะมี ขุนศึกที่แม่งบ้าๆขนาดนี้ <laughs> มึงดูพรรคอื่นไอ้เหี้ยแม่งกัดกันยังก็หมา พรรคกูกัดกันจริงแต่กัดกันเรื่องงานไม่ได้กัดกันเรื่องผลประโยชน์ กลับมาคุยกันได้เพราะอะไรเพราะเราเอางานเป็นหลักไง เราถึงไม่โกรธกันไงเพราะทุกคนที่ทะเลาะกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากให้พรรคดีไง ใช่ไหม แล้วมันจะโกรธกันทำไมก็ทุกคนก็ต่างหวังดีไงแต่มันหวังมันเข้าใจไม่ตรงกันอ่ะ แต่ถ้าเกิด คาดหวังอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้แล้วก็งอนกันเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยเพราะคาดหวังแล้วไม่ได้สิ่งที่หวังไง มันคุยกันยังไงก็ไม่จนกว่ามึงจะได้สิ่งที่ตนหวังใช่ไหม อ่ะ อันเนี้ยมันทะเลาะกันยาวแน่เพราะอะไรเพราะตัวเองเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วไม่ได้ แต่วันนี้ผมไม่ได้เรียกร้องที่ผมอยากได้ แต่ผมก็เลยเรียกร้องสิ่งที่พี่รังสีสมควรจะได้ อ๋อ อ่ะเนาะ วันนี้สบายใจนอนหลับฝันดี